มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น ใครแวบแวบ ลูกพี่จิรันนี่เอง เอาน้ำไปให้ก่อนครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าเฉยๆ ไม่ใช่น้ำหวาน สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
นั่งเรียนครับผม
นั่งเล่น นั่งเล่นหรือกินข้าว
นั่งดิ
อีหยังสินี่
ปลา
แน่กินข้าวบ่
เออ
เออสมบ่
แม่นอยู่
ครับหนึ่งตัว
มันจะรู้ผู้เดียว
ครับหนึ่งตัว ปลาดุกตัวเดียว
ไม่
จะไม่ใส่แล้วเอาน้ำมาให้นี่ที่
ครับ
เฮ็ดจังไหนเอา
ครับ
เนี่ยนี่ไหนที่
เนาะ
แต่พี่พี่พี่ เออ <laughs> นี่เกิดบ๊ายบาย
เรื่องเนี่ย
กินให้อร่อยนะ
เออ
เออสมบ่ ครับตัว
ครับบอก
กินซะกินซะ
ไหนซื้อหรอก
ให้ซื้อๆแล้วเนาะก็ไปใช้สิคิดเงินหรือสิมีเงินให้อยู่บ่ เนี่ยถามอีหยังซั่นน่ะ
ฮะ
ถามอีหยังซั่นน่ะ
ตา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 
ถามคือสิเอาเงินให้นี่เว้ย
บอกเนาะ บอก
เออ
ที่บ้านผมนี่
บ่แล้วเจ้าสิเอาเงินให้ข่อยบ่คือว่าให้ซื้อบ่คือว่า
เออของครับ
เออ
ตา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 ไม่รู้เนาะ
อืม <laughs> ใส่หลอด <laughs> เกือบบ่ได้กินบ่เห็นหลอด โอ้ย โอเคโอเค กินให้อร่อยครับ
มันตึงอะไรหรอ
กินซะกินซะ ไปก่อนขอบคุณครับ
น้ำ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 คือคือน้ำสีน้ำสี
น้ำสีจะเอาน้ำสีอีกบ่มือไม้ยังเอา
แล้วพอแล้วก็สามบาทดี
มือมือไม้ยังเอา
ที่ทางที่บ้านเนี่ย
อันนี้ก็สีตัวสีขาวนี่
เออ เขาดีว่า
เอออันนี้ก็สีขาวนะมันเย็นนี่
ที่นั่ง
บ่ปิดแล้วมื้อแลงพุ่นแล้ว แจ๋ว อร่อยชื่นใจ เมี่ยง
ครับ
ถามซื่อ
ดีใจ
ๆดีใจบ่ ดีใจคือกัน
นี่
มีแห้งเลยเนาะ <laughs> มันก็ชื่นใจแล้วเนาะน้ำเย็นเนาะ เออ เออ เฮ้ย ระวังมันปวดหัวเด้อระวังมันขึ้นสมอง ดูดแห้งหลายมันขึ้นสมองเด้ มันขึ้นนี่แล้วมันปวดหัวเด้ มันเย็น
บ่
ไปแล้ว
ครับ
ครับผม เยี่ยม น่ารักมาก <laughs> อืมไผน่ารักข่อยหรือเจ้า
ได้
ผมเหรอ ผมล่ะ ค่อยค่อยน่ารักบ่
อืม
เว้ย
นี่
เออ
ใส่พอพอเยอะ
แจ๋ว ชื่นใจไหม มันชื่นใจไหม ชื่นใจไหม
พอพอพอไปจัง พูดไปเรื่อง ผู้อื่นเขาจะได้
<laughs> โอเค โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย กินเบิด